HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคุณครูรัศมิมานสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชม
อ่า
หลากหลายช่องทางนะครับ
ค่ะ ไม่มีแผ่วเลยนะคะ
ไม่มีแผ่วครับแผ่วไม่ได้ครับผมแผ่วไม่ได้ครับมาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับ
อ่า ใช่
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดิน
ไม่ทันแล้วค่ะ
ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
อืม
นะฮะต้องบอกว่า
มา
good afternoon teacher
อื ม
อ่าวันนี้มีคลาสวันนี้มีคลาสคลาสเรียนคลาสสอนอีกแล้ว
แหม่
ดูจากการแต่งตัวนี่ถ้าถอดเสื้อเสื้อด้านนอกออกนี่ข้างในก็เป็นชุดนักศึกษาดีๆนี่เอง
นี่ก็บอกว่าสอนอนุบาลสองไง คุณก็ต้องมากับธีมหน่อยสิ
ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าสมองของผมยังอนุบาลสองอยู่
<laughs> ขนาดนั้นเหรอ
นะ เออถึงแม้ว่าร่างกายจะเจริญเติบโตไปล้ำหน้ากว่าเพื่อนๆก็ตาม
แหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้เด็กๆเขาก็ต้องปะแป้งมาเตรียมตื่นนอนแล้วไงปลุกละ เดี๋ยวผู้ปกครองมารับละ
อ๋อเหรอครับอ้าวก็ได้เวลากลับบ้านแล้วสิครับ
อืม
งั้นลากันไปเลยไหมครับ
<laughs> แต่ ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ทำงานก่อนทำงานก่อน
เฮ้ยครูไก่ดุจังเลยอ่ะ
นี่ก็ดูกับคุณนี่แหละ
หรอกับคนอื่นไม่ดุใช่ไหมตีเด็กหรือเปล่าเนี่ยตีเด็กหรือเปล่า
ไม่สิ ไม่ตีหรอกถ้าเด็กแบบป่วนกวนประสาทนี่ก็ไม่แน่
ไม่ตี หรออย่างเสมานี่ตีไหมครูตีไหม
แหมเป็นเป็นคุณครูใจดี
คิดนานเหลือเกินครู
ไม่อยากโกหกไง
ครูทำไมคิดนานเหลือเกินอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอปรับเสียงหน่อยเสียงครูเบา ครูลองครูลองพูดสิครู
อ่า เกิดอะไรขึ้นคุณคนอื่นเขาได้ยินนะคุณหูไม่ดีไหม
โอเค โอเคเสียงมันเบาไงเสียงผมต้องดึงมาจากในห้องส่งของคุณนั่นแหละ
อืม อ๋อ อ๋อ
อืมชอบไปปรับเสียงผมเล่นกันเนี่ยดีเจแต่ละท่านเนี่ยพอมาถึงช่วงผมเสียงผมก็เบา
แหน เออก็ทำเขาไว้เยอะไง <laughs> ใครปรับก็ไม่รู้แหละ
เขินจังเลยต้องบอกว่าคุณผู้ฟังจสร้อยนี่น่ากลัวขึ้นไปทุกวันทุกวันแล้วนะ เมื่อวานเอาอีกแล้ว
นะ ทำไมทำไม
เมื่อวานแคปรูปผมส่งมาให้เจ้าหน้าที่ไลน์อีกละพอจบรายการเดินออกี่ไปเจ้าหน้าที่ไลน์ก็เรียกมาดูมานี่มานี่มานี่มาดูอะไรนี่เร็วโอ้โห
น เออ
อยากจะถามว่า
ทำไม
ทีวีบ้านพี่ๆนี่จอใหญ่มากเลยนะครับ
<laughs>
ดูผ่านทางมือถือยังโอเคดูผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์ยังพอถูไถ
อ่า
พอขึ้นทีวีปุ๊บโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้
แล้วคมชัดมากชัดแจ๋วเห็นรอยสิวรอยฝ้าเห็นทุกอนูทุกรูขุมขนเสมาเลย
ใช่ไหม นี่ โอ้โห ค่ะ
น่ากลัวมาก
<laughs>
น่ากลัวมากแล้วแคปมาให้ดูบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ
นี่ไงก็เขารักอ่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับผม
ก็ดูมาหลายวันแล้วเขายังไม่ปิด
โอ้ตัวเอ้ยดูมาหลายวันแล้วก็ยังทนกันดูต่อเนาะเอ
<laughs> เออ เออ
ออ้าวอ้าวอ้าววันนี้เห็นมีสอบถามเข้ามาสวัสดีทักทายทาง Facebook Live ทาง YouTube Live และก็ทาง TikTok ด้วยครับมีหลากหลายท่านเลยมีคุณตุ๊กตุ๊กซิ่งนะเขาสอบถามมาบอกว่า
ค่ะ อืม
กรุงเทพมหานครมีฝนเปล่าครับ
อ่าตอนนี้ใช่ไหม
อ่า มีฝนไหมคุณครู
นิดนึง
นิดหนึ่ง
เออเป็นแบบเล็กๆอ่ะแต่ว่าแบบ
เล็กๆ
เป็นแถวบางนา มีบางนาด้วยนะเออวัฒนาอืม
บางนาพระโขนง เขตประเวศเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เขาบอกแนวโน้มคงที่
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูตอนหกโมงเย็น
นั่นน่ะสิ
ช่วงที่คุณครูเลิกหลอกเลิกสอนอะเลิกเรียนอะ
นะอวยพรดีจังเลย
น่าจะตกแล้วเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเขาก็จะหยุดตก
<laughs> ไม่จริงไหมจะตกทุ่มหนึ่งนี่แหละ
เอามาดูสภาพการจราจรกันสอบถามเส้นทางเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลสภาพการจราจรรวมไปถึงดินฟ้าอากาศนะครับก็สามารถทักทายกันเข้ามาผ่านทางหลากหลายช่องทางเลยแล้วก็ทางหน้าไมค์ของเรานะครับก็เปิดรับสายกันกับเบอร์หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดหรือว่าดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปดครับโทรฟรีครับถ้าคุณใช้เครือข่าย เอ ไอ เอส ดี แท็ก รวมไปถึง True Move นะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เจ เอส หนึ่งร้อย พกติดเครื่องโทรศัพท์มือถือท่านไว้อุ่นใจกว่าเพราะว่ามีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลยที่สำคัญคือมีฟังก์ชัน เอส โอ เอส ครับที่สามารถให้ความช่วยเหลือท่านได้ให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางที่กำลังเดือดร้อนต้องการขอความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนเร่งรีบก็สามารถแจ้งผ่านทางฟังก์ชัน เอส โอ เอส ในแอปพลิเคชันจสร้อยของเราได้ที่สำคัญดาวน์โหลดฟรีนะครับทั้งระบบปฏิบัติการ
อืม
iOS และก็ Android ดาวน์โหลดไม่ถูกติดตั้งไม่ได้สอบถามเพิ่มเติมทางหลังไมค์ได้เลยกับเบอร์หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดหรือว่าดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปดครับผม
ค่ะมีสายคุณสิทธิศักดิ์ด้วยบอกว่า
มาแล้วเหรอ
มีเออรถบรรทุกจอดเสีย
อ่างานไปรับสายคุณสิทธิศักดิ์กันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับอยู่ทางรถไฟสายเก่านะครับ
อ่าทางทางรถไฟเอ่อทางรถไฟเอ่อปากปากน้ำสายสายเก่าครับผม
ปากน้ำใช่ไหมครับอยู่ช่วงไหนอะ
อืม
อันนี้
ครับ
เป็นเป็นช่วงขาออกนะฮะอยู่หน้าวัดสะพานพอดีครับวัด วัดสะพานครับผม
ครับผมอยู่เลนไหนครับ
อ่า
คือมันเป็นเลนเลนเลนสวนครับผม
ครับ
มีอยู่มีอยู่เลนเดียว
ครับ
แล้วแล้วสี่โมงนี่จะเปลี่ยนเป็นวันเวย์ครับ
ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้
ตอนนี้รถก็เลยติดขัดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าต้องสลับกันวิ่งอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่ารถรถเอ่อรถหัวลากที่ออกมาจากท่าเรือเนี่ยเขาจะใช้ทางนี้ไปปากน้ำก็ก็จะติดกันเนี่ยครับ
ครับ อื
อืมอืม
ม ครับ
ค่ะท้ายแถวยาวไหมคะตอนนี้
โอ้ตอนตอนนี้คงประมาณคิดว่ายาวยาวมากเลยครับเพราะตอนนี้มันยังเป็นเลนสวนเนี่ยฮะคือเขาเขาเขาแซงไม่ได้ฮะ
อืม อ
อ๋อืแล้วเขามีเจ้าหน้าที่คอยช่วยโบกให้ไหมคะว่าให้ให้
ม
คือ
ฝั่งไหนยังไง
คือผมผมขับมาเนี่ยเขาเพิ่งเสียพอดีตรงนั้น
อ๋
อ
พอดีครับ
อื
ม
คือรถเนี่ยกำลังจะขึ้นคอสะพานพอดีแล้ว
อืม
ครับ
ก็น็อกพอดีครับแล้วก็น็อกเลยครับ
อ๋อ ครับครับมีฝนหรือยังอะครับแถวนั้นคุณสิทธิศักดิ์ครับ
อ่ะตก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 แล้วครับผมตกแล้วครับผม
อ๋อตกแล้ว
ตกหนักไหมครับ
ตกเอ่อประมาณ ที่ปัดน้ำฝนประมาณเบอร์หนึ่งครับผม
อ๋อเพิ่งเริ่มตกใช่ไหมครับเนี่ย
เพิ่งเริ่ม
นี่เริ่มตกครับเพิ่งเริ่มตก
ได้ครับเดี๋ยวยังไงรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ท้องที่ให้ครับ
ใช่ครับเพราะฮะเพราะเดี๋ยวจะต้องติดแน่ฮะสี่โมงแล้วฝนตกด้วยครับเนี่ย
ใช่ใช่
ได้ครับผม
ค่ะ ได้เลย
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสิทธิศักดิ์ค่ะ
ครับยินดีครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นไหม ว่าได้เหรอ ฟ้าโปร่งๆอยู่ดีๆ พอคุณมาก็ฝนตกเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิสมฉายาไหมล่ะเสมาพาฝนเลยนะครับเดี๋ยวยังไง
เออ นั่นไงคือเขา พิสูจน์กันมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวยังไงรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ให้นะครับสำหรับจุดที่คุณสิทธิศักดิ์เพิ่มเติมให้เมื่อสักครู่นะครับเป็นทางรถไฟสายเก่านะครับแถวช่วงวัดสะพานนะมีรถบรรทุกพ่วงไปจอดเสียอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็ส่งผลการจราจรกระทบและเพราะว่าต้องวิ่งสลับกันไป
ค่ะ
คุณศักดาบอกว่าที่สายสี่อากาศดีมากๆครับอ๋อแถวนู้นยังไม่มีฝนนะคุณเสวีชิต้าบอกว่าอำเภอเมืองนนทบุรีณ
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลานี้ยังปลอดเม็ดฝน
อา
รออยู่นะเมื่อไหร่จะมาคืนนี้จะได้นอนสบาย
จะได้นอนสบายอา
อ่าคุณสุชาดาบอกว่าคุณเสมายิ่งดูยิ่งเหมือนปอ เอ เอฟ ค่ะ
นี
อ๋อ
่ เป็นไงล่ะ
รู้สึกดีจังเลยเวลามีเวลามีคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาเขินก็เขินนะแต่ก็แต่ก็อ่านนะแต่ก็อ่านแต่ก็อ่านนะส่งมาส่งมาส่งมาเออ
เอ๊ย <laughs> อาแต่ก็อ่านอา อะไป ไปที่คุณหัวโตดีกว่า
ครับผม
อา เดี๋ยวคุณจะอ่านซ้ำคอมเมนต์นี้ <chuckles> ไป
<laughs>
ค่ะ
สวัสดีครับพี่หัวโต
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเสมาสวัสดีคุณรัศวิมาน
สวัสดีค่ะ
ครับผ ม
ครับแหมอดใจไม่ได้ยังไงก็ต้องโทรนะ
ใช
ใช่ถูกต้อง
่ๆ อาอยู่เส้นไหนคะวันนี้?
ครับ สามเจ็ดห้าอำเภอดอนตูมมาทางวัดตะกล้อง
อืม
อ๋อ
นะครับ
เป็นไงบ้างครับแถวนู้น
ก็ ไม่ติดนะครับแดดอ่อนๆนะครับเรื่องนี้
ไม่ติด อืม
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องห่วงสบายๆเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฝนยังไม่มีฟ้ายังไม่ยังแดดอ่อนๆนะนะ
ครับ
ตามที่ดูรอบๆตัวกลุ่มฝนยังไม่มี
อืม ค่ะ
คุณเสมาเรื่องนี้ไม่ใหญ่ถึงผู้ใหญ่ก็เอาอยู่มั้งกำนันก็ไม่ถึงไม่ถึงกำนันอ่ะ
ครับผม
อา <chuckles>
อย่าสิผมเสียวๆยังไงก็ไม่รู้เลย
<chuckles>
แหมพอดีผมขับรถผ่านหน้าบ้านกำนันมาพอดี
อ๋
อ๋อ
แต่ว่าตะกล้องเนี่ยนะ
อ ครับผม
ครับคือมาใช้เรียบคลองชลประทานจะเข้าใช้งานตรงแถววัดโคกเขม่า
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ถนนก็บางบางช่วงก็มีขรุขระเล็กน้อย
อืม
นะครับก็ก็ใช้ได้นะครับ
แต่ยังไม่ติดนะพี่หัวโตแถวนู้นน่ะ
ไม่ ดอนตูมจะติดตอนเย็นๆเขารับ
หรอ
อืม
เอ่อเด็กนักเรียนแถวอำเภอดอนตูมอะนะแถวโรงเรียนของของวิทยาแถวนั้นแล้วก็ถ้าเข้าตัวเมืองก็จะไปติดตอนเข้าตัวเมือง
ครับครับ ครับ
อืม
ผมก็ขับรถไปกลับไปกลับอยู่เนี้ยทุกวัน
อืม
ก็ เพราะว่าผมพักอยู่ในตัวเมืองเนี่ย
ครับ
อืม
นครปฐมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่มาทำงานนี้ก็คือบ้านเก่าเราอะนะก็คือญาติพี่น้องยังอยู่ย่านนี้จริงๆคนเกิดที่นี่แต่ไปโตกรุงเทพนู่น
อืม
อืม
ดีดีดีกว่าพระรามสองไหมครับพี่หัวโตก่อนหน้านี้เห็นอยู่แถวพระรามสอง
ผมอยู่พระรามสองมาห้าสิบปีคุณคุณเสมา
โอ
ค่ะ
ไม่น่าบ้อกเลยตายแล้วอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้
<laughs> บวกไม่ถูกเลยอะ
น่าจะยี่สิบต้นๆนะเอ๊ะ
เออ <chuckles>
ครับก็คือเดี๋ยวนี้ไปผมนานๆสองวันก่อนก็ไปมาจำไม่ได้แล้วหน้าบ้านเรา
อ๋อ
มีอะไรไม่รู้มาขึ้นเต็มไปหมดเอาเอาอะไรมา
อืม
อืม
วางมีเอางังกระติกมาวางเต็มถนนไปหมดเลย
ครับครับ
ก็เลยเออบ้านเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะก็เลยหนีมาแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
สีมาทางนี้ก็จะเจริญเพิ่มขึ้น
อืม
ฝากคุณเสมาบอกว่าขายรถซื้อเรือที่เสมาจะหายละทม ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณหัวโตเก้าเก้านะครับเอาแผนที่ขึ้นมาหน่อย
อ่า
ทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าแถววัดตากล้องนะครับเมื่อสักครู่ที่คุณหัวโตเก้าเก้ารายงานก็แถวนั้นไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรนะ
ค่ะ เออวิ่งสบายเลยนะเนี่ยดูนะ
ใช่ใช่ตามที่คุณหัวโตเก้าเก้ารายงานเลยนะครับ ทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้าแถววัดตากล้องช่วงเวลานี้ก็ยังใช้การได้อยู่นะเนี่ยเข้าออกก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ โล่งๆเลยอ่า
โล่งๆเลยใช่ คุณระพีบอกว่าเมื่อสักครู่สอบถามเส้นทางมาใช่ไหมครับ คุณระพี
ค่ะ
มาจากประตูน้ำจะมาหลานหลวงขึ้นสะพานปิ่นเกล้าพระรามแปดสะพานสังฮีอ๋อจะขึ้นสามสะพานเลยเหรอครับ คุณขับรถยังไงครับเนี่ยคุณใช้สามสะพานเลยเหรอ
ก็วิ่งกลับไปกลับมาไหม
อ๋อ ขึ้นสังฮีขาออกมาเข้าพระรามแปดขาเข้าแล้วก็ข้ามปิ่นเกล้าขาออกอีกทีหนึ่ง
เออ กลับไปอีกทีหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวผมดูให้นะครับมาจากประตูน้ำใช่ไหมครับประตูน้ำเพชรบุรีตอนนี้ก็มีชะลอตัวนะครับฝั่งที่มาจากใต้ทางด่วนก็จะหนาแน่นตั้งแต่ผ่านพ้นช่วงศูนย์วิจัยนะที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของพร้อมพงษ์มาทางด้านของเพชรอุทัยเนี่ยหนึ่งจุดแล้วหลังจากนั้นใช้ได้ครับคุณระพีก็จะมีสะสมอีกครั้งหนึ่งช่วงใต้ทางด่วนมาทางด้านของแยกประตูน้ำก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องหลานหลวงเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับหลานหลวงมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกสะพานขาวแยกหลานหลวงเนี่ยเริ่มชะลอตัวแล้วส่วนถ้าใช้สะพานพระรามแปดขาออกไปยังใช้การได้ครับสะพานปิ่นเกล้านะครับแล้วก็รวมไปถึงทางฝั่งราชดำเนินกลางที่ก่อนขึ้นปิ่นเกล้าเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ไม่มีปัญหาการจราจรนะทั้งสองสะพานนี้นะส่วนพระรามแปดขาเข้าเนี่ย จะมีสะสมแถววิสุทธิกษัตริย์ครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกจปรด้านของสะพานกรุงธนหรือว่าสะพานสังฮีคือบนสะพานเนี่ยใช้ได้ครับแต่ว่าทางฝั่งของราชวิถีที่มาจากการเรือนที่จะมุ่งหน้ามาแยกสังฮีอันนี้ชะลอตัวแล้วก็เริ่มมีท้ายแถวสะสมก่อนถึงแยกสังฮีครับแต่ว่าบนสะพานเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้ไปลงถนนสิรินธรก็ยังใช้การได้อยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ทั้งสามสะพานไม่มีปัญหาบนสะพานนะยังใช้การได้ทั้งสามสะพานที่คุณระพีสอบถามมาเมื่อสักครู่
อา ค่ะ อืม สัปดาห์นี้ดูแล้วค่อนข้างดีนะคุณในช่วงบ่ายๆแบบนี้เพราะว่าหลายโรงเรียนอาจจะเริ่มเริ่มสอบเริ่มปิดกันบ้างแล้วเหมือนกัน
อืมครับ
นะสีลมสาทรวันนี้ก็น่าจะน่าจะดีไหมเมื่อวานเมื่อวานนี้ก็ดูแล้วไม่ไม่มีปัญหาเท่า
เมื่อวานมีน้ำท่วมด้วยมีฝนตกด้วยแถวสีลมแถวบางรักอะไรตรงนั้นน่ะแต่ว่าวันนี้สีลมมาหนาแน่นช่วงก่อนถึงศาลาแดงนะตัดกับถนนพระรามสี่นี่เริ่มชะลอตัวแล้วนะครับส่วนฝั่งกลับกันที่จะมุ่งหน้ามาบริเวณบางรักมาทางด้านของใต้ถนนสีลมในด้านนี้ยังพอเคลื่อนตัวได้อยู่สาทรเหนือยังใช้ได้นะครับชะลอตัวก็แค่รอบจังหวะสัญญาณไฟแต่ละด้านสาทรใต้จะหนาแน่นมากกว่าก่อนถึงแยกนรินทร์หนึ่งจุดหลังจากนั้นก็มาสะสมก่อนถึงบริเวณแยกสุรศักดิ์ที่ยังมีท้ายอยู่ส่วนบนสะพานตากสินช่วงเวลานี้ไม่มีปัญหาครับทั้งไปทั้งกลับเข้าออกเนี่ยใช้การได้ทั้งสองสะพาน
โอ้ใช่ฝนแรง อืม อืมค่ะ
คุณพระเคอินบอกว่า ถ้าเจอเด็กกวนประสาทก็แปลง แปรงลบกระดานเลยเหรอฮะโอ้โห
โอ้โห
นี่ผมดูชอลิ้วเฮียงอยู่เว้ย มีกำลังภายในมีมีแปรงลบกระดานล่อนเลยเหรอฮะ
เห็นไหมดิฉันดิฉันมีทีมโอ้น่ารักจัง
อ๋อ เหรอ มีช็อกไหมใช้ช็อกขว้างอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ช็อกจะไม่ค่อยรู้สึกไหม
อืม
อันนี้เฉพาะเด็กชายเสมานะ
ครับผมอ้าวมีทางคอมเมนต์บอกว่าให้แหวกเสื้อให้ดูหน่อยจะแคปหน้าจอให้เพื่อนดูด้วยจะส่งต่อเขาด้วยเหรอแหวกเสื้อเหรอแหวกงี้เหรอจะปิวไหมเนี่ย
อืม จะดีเหรอคุณ
ช่องจะปิวไหมเนี่ยอ่ะอ่ะแหวกแหวกแหวกเนี่ยอ่ะแคปสิแคปแคปแคปยังแคปเอออ่ะอ่ะ
จะดีเหรอคุณ มามาที่คุณต้อมดีกว่าเดี๋ยวจะไปไกลกว่านี้นะคุณ
ทำไมผมต้องทำตามที่ทุกคนเรียกร้องมาด้วย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะเป็นคน
เหมือนทำได้ทุกอย่างไหมเนี่ย
ใช่ใช่เป็นคนเชื่อคนง่ายสวัสดีคุณคริสตัลอินเตอร์ด้วยครับผม
นะ
คุณต้อม
มีคุณต้อมจอมทอง
คุณต้อม
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
คุณต้อม
ค่ะ
สวัสดี
ได้ยินแล้วค่ะคุณต้อม
คุณต้อม
คุณเป็นอะไรคุณเสมา นี่คุณอย่า
คิดถึงเขา ไม่ได้เจอเขานานมากเลยสมัยก่อนตอนจัดรายการเนี่ยชอบชอบคุณต้อมจอมทองมาก
อืมอ่า
ได้ยินไหมครับพอดีสัญญาณหายไป
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับคุณต้อม
ครับผมครับ
ครับ
ผมใช้ นู่นเลยครับผมมาจากสุขสวัสดิ์แถวพระสมุทรเจดีย์นะครับ
ครับ
มาขึ้นสะพานกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ต่อเนื่องสะพานภูมิพล
ครับ ครับ
ครับมาลงพระรามสามนะครับคุณเสมา
ครับครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยขับรถไปเนี่ยทอดไข่ไปได้ด้วยเลยนะครับผม
ทำไมล่ะครับ
โอ้มันโล่งมากเลยครับ
นี่
เกี่ยวอะไรขับรถโล่งแล้วทอดไข่ ไม่เจอไม่เจอกันนานตลกเหมือนเดิมเลยนะ
ก็ แสดงให้เห็นว่ามันโล่งมาก ครับผม
ครับผม แล้วพระรามสาม
แล้วก็ลงมา
อ่า
ลงมาพระรามสามก็ผมมา ขึ้นทางด่วนลงช่องนนทรีนะครับ
ครับ
แล้วก็ขึ้นทางด่วนมาเนี่ยก็ตรงต่างระดับท่าเรือนะครับ
ครับ
ก็ตัวเป็นปกติเลยครับคุณเสมา
ครับผมมีท้ายแถวสะสมแล้วใช่ไหม
ครับแต่ว่าก็ยังตามกันไปได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ครับ ถือว่ายังยังยังไม่แน่นนะครับ
ครับ
ยังตามกันได้เรื่อยๆนะครับ
ครับแล้วคุณต้อมก็ตามเขาไปอีกทีหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็พอ ครับ
ตามตามเขาไปอีกทีหนึ่งใช่ไหม
พอผ่านพ้น ครับ
ดิฉัน
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่อ่ะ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 แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พี่ต้อมอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว ครับแล้วก็พอผ่านพ้นเอ่อมกรุงเทพไปนะครับก็จะเริ่มคล่องตัวดีขึ้นนะครับผม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็มาใช้ รามอินทราอาจณรงค์นะครับ
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับผมคุณเสมา
ครับผมจะไปถึงไหนครับเนี่ยวันนี้
ครับ ท้องฟ้าขณะนี้นี่ก็ เอ่อผมกำลังกลับเข้าออฟฟิศครับที่เลียบด่วนแถวเลียบด่วนนะครับทาวน์อินทาวน์ครับคุณเสมา
คุณเข้าออฟฟิศบ่ายสามครึ่งเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โหนี่รับสมัครรับสมัครคนเพิ่มไหมฮะ
ทำไมต้องทำน้ำเสียงตกใจครับ อะไรนะครับ
รับสมัครคนเพิ่มไหมครับที่ออฟฟิศเนี่ย เข้าออฟฟิศบ่ายสามครึ่งคุณเข้างานกี่โมงครับคุณต้อม
ครับ เอ่อผมผมไปหาลูกค้าตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อ๋อ
เห็นไหมพี่เขาไปทำงาน
อ๋อ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เออ
ใช่หรือเปล่า
ครับแล้วก็ไปหาลูกค้าที่เดียวแล้วก็ที่เหลือก็ไปเดินห้างครับสามชั่วโมง
ไม่ผมว่าแล้ว
อ่า
เออเอออ้าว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 แล้วเบิกค่าน้ำมัน
<coughs>
ครับ
ด้วยนะอย่าลืมเบิกค่าน้ำมันนะ
ตอนนี้ ครับตอนนี้เอ่อเบิกหมดครับค่าทางด่วนก็เบิกครับผม
<laughs> เยี่ยมครับผมเออน่าทำงานนะออฟฟิศอะไรเนี่ยบอกชื่อได้ไหม
เอ่อ เออไม่ได้ครับผม
ครับครับ
ตอนนี้ยังไม่มีฝนนะครับแต่ว่าคงอีกไม่นานนี้นะครับคุณเสมา
ครับผม
ครับวันนี้ขอฝากคำคมไว้ทิ้งท้ายสักนิดนึงนะครับ
ถ้ามามีดนี่ไม่เอานะถ้ามีดนี่ตัดสายเลยนะ
นี่
โอ้ไม่ครับไม่บาดขนาดนั้นครับคุณเสมา
อ่า
อ่า
อ่างั้นเชิญครับ
ครับเขาบอกว่า ฝนบนฟ้าเนี่ยนะครับผมมันกลั่นจากเมฆที่ลอยไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าฝนในใจเนี่ยมันกลั่นจากความช้ำเป็นน้ำตาครับคุณเสมา เป็นไงฮะซึ้งไหมครับ
เป็นไง น้ำตาไหลไหมเสมา
ไม่ไม่เจอกันนานนะไม่ได้คุยกันเป็นปีเออผมว่าวันนี้ผมก็ไม่น่าคุยกับคุณ
อ่า
ขอบคุณมาก
ครับผมครับสวัสดีคุณเสมาครับ
ดีใจที่โทรมานะพี่ต้อมไม่ได้คุยกันนานมากคิดถึงนะ
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณต้อมจอมทองนี่เมื่อก่อนคุยกันบ่อยสมัยจัดรายการ
อืม อ๋อ
อืมสมัยยังเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อ อืม
หมายถึงผมนะผมยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นใช่ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่นะ
เอาตอน อ่า
อนุบาลสองอนุบาลสองครับ
อ๋อมีหน้าพี่ต้อมเขาคุยกับคุณแล้วเขาก็เลยไม่โทรมาอีกเลยใช่ไหม
ใช่พอหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยโทรมาจสร้อยอีกเลยนะ
เออเขาก็เลยหายเงียบไปเลยเนี่ยจนพลาดเลยวันเนี้ยโทรมา
ใช่ ใช่ จนวันนี้คือจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากจะคุยหรอกไม่ได้อยากออกอากาศหรอกจะฝากข้อมูลไว้หลังไมค์เฉยๆแต่ว่าหลังไมค์ก็คะยั้นคะยอให้เขาออกอากาศ
อ่า
เขาก็เลยเอาออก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 ก็ออกออกก็ออกเออจริงๆเขาก็ไม่ได้อยากคุยหรอกเขาพลาดนะฮะเออมีหลายท่านบอกว่าแคปหน้าจอไม่ทันเลย
เอาออกก็ออกเออ อ่า
พอแล้วพอแล้วอย่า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 ให้ทำอะไร
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นะ
advance เยอะเดี๋ยวรายการปลิว
นี่
สวัสดีคุณศักดาครับสวัสดีหลายๆท่านเลยนะครับอาอาจจะทักทายไม่หมดนะครับก็พยายามจะเก็บให้หมดสวัสดีคุณวันบางรักสวัสดีคุณชูเกียรติสวัสดีคุณอภิชาติสวัสดีคุณปลั๊กสวัสดีคุณนลิศครับผม
นี่เห็นไหมนี่เขาบอกว่าครูกุ๊กจัดการเสมานะคะจากคุณแม่อลินเออคุณดูป่ะละครเรื่องเนี้ย
อืม เหรอ ไม่ได้ดูเรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> สูตรเสน่หาก็นานหลายปีแล้วนะ
นานหลายปีแล้วใช่ไหม
เออ
อ๋อครับผม
อ่าฮะขอบคุณนะคะเห็นไหมนี่เสมานี่ต้องมีคนจัดการเยอะนะเนี่ย
ครับ นี่คุณอ่านทางช่องทางไหนเนี่ยทำไมผมไม่เห็นนะ
นี่ไงพิมพ์มาให้เนี่ย
อ้าวเหรอทำไมผมไม่เห็นนะ
อืม เออ
แล้วปิดกั้นการมองเห็นผมมาเนี่ย
ถูกเขาก็ต้องกั้นคุณไว้ไง
พี่บล็อกผมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เออมีคนมีคนบอกว่าหน้าจอเสมาเล็กไปโอ้โหแต่ละท่านที่แคปมา
เออ อ๋ออยากเห็นชัดๆอยากเห็น
เอาขึ้นหน้าจอทีวีอ่ะเอออยากจะบอกว่าทีวีบ้านพี่ๆนี่จอใหญ่มากกี่นิ้วครับเนี่ยน่ากลัวมากแต่ละท่าน
อ๋อ
เห็นชัดมากนะราชดำริติดแล้วนะครับมุ่งหน้าไปทางด้านของแยกราชประสงค์ต่อเนื่องแยกประตูน้ำทางฝั่งของเพชรบุรีก็ชะลอตัวแยกประตูน้ำช่วงแยกอโศกเพชรด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งแยกคลองตันก็เริ่มมีท้ายแถวสะสมขึ้นเล็กน้อยสุขุมวิทหนาแน่นครับเห็นเงียบๆนี่ก็อืมพียบเหมือนกันนะสำหรับปริมาณรถนะ
ค่ะ อืม อ่า
มุ่งหน้ามาเอกมัยต่อเนื่องมาแยกพระโขนง ฝั่งกลับกันชะลอตัวก่อนถึงพร้อมพงษ์เข้ามาทางด้านของแยกอโศกสุขุมวิทก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็มีท้ายแถวสะสมเช่นเดียวกัน พระรามสี่ยังได้ตามรอบไฟนะครับแต่ละแยกเลยไม่ว่าจะเป็นเกษมราษฎร์นะครับทางฝั่งที่มาจากสามย่านก็มีสะสมเล็กน้อยแถวช่วงศาลาแดงช่วงวิทยุ หลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ใช้การได้ดีขึ้นนะครับก็ชะลอตัวแถวเกษมราษฎร์กล้วยน้ำไทยแล้วก็แยกพระโขนงก็ยังเคลื่อนตัวได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟอยู่ทางโซนในเมืองแถวเพลินจิตชิดลมพระรามหนึ่งเริ่มชะลอตัวครับทางฝั่งของพญาไทก็จะมีสะสมได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟไม่ว่าจะเป็นแยกพญาไทแยกราชเทวีนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ตามรอบไฟอยู่ถนนพิษณุโลกครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกยมราชชะลอตัวเล็กน้อยท้ายแถวยังไม่ยาวทางฝั่งราชดำเนินนอกท้ายแถวเริ่มสะสมครับด้านที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกจปรครับผม
ค่ะ
อ่า
อ่า
เฮ้ยช่วงนี้เอเชียนเกมนี่ลืมเลย
ใช่ใช่
ลืมเลย เอเชียนเกมเห็นคุณปลั๊กรายงานผลอยู่
อ่า
อืมบอกว่าไทยได้เหรียญทองเหรียญอะไรเนี่ยรายงานมาเข้ามาอยู่ไทยแลนด์เฮ้เฮ้ไทยแลนด์เฮ้เฮ้
เดี๋ยวก่อนคุณ
นึกอยากจะทำอะไรก็ทำครับรายการนี้อืม
เออใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวมาที่คุณสินชัย
ครับ ยังมีคนโทรมาอีกเหรอ
เบรกเบรกคุณหน่อย <laughs> อย่าวู่วามคุณเสมาสงบสติอารมณ์นิดนึง
สวัสดีครับคุณสินชัย
สวัสดีครับคุณ เสมา
สวัสดีครับคุณ
อยากให้ลูกพูดอย่างน้องทีนี้นะครับช่างแม่งนะครับแหมไม่เพราะเลย
สินชัย อะไรนะครั้งแรกเหรอ
ศึกษาครับครับครั้งแรก เหมือนน้องเทนนิสพูดเมื่อวานนะครับ
อ๋อ อะไรนะเมื่ออะไรเมื่อวานนะฮะผมได้ยินไม่ชัดอะ
น้องเทนนิสน้องเทนนิสที่พูดเมื่อวานตอนสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อ น้องเทนนิสนะประโยคของน้องเทนนิส
อ๋อน้องเทนนิส อ๋อใช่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 
มีคำพูดมาคำหนึ่งครับได้ยินไหมครับเมื่อวานนี้
อ่า
ครับผม
อ่ามีอุบัติเหตุเหรอคะคุณสินชัย
ใช่ครับถนนสายสามสิบหกนะครับ
อ่า
ครับ
ครับมุ่งหน้าพัทยานะครับจะเป็นเอ่อตัดแยกที่กำลังทำสะพานนะครับตัดแยกสามสามหนึ่งนะครับถนนสามสามหนึ่ง
ครับ ครับผม
จะมีรถที่ยากชนกันสามคันนะครับ
ครับ
นี้มันจะเป็นทางเข้ามาร่วมจากสามเลนเหลือสองเลนนะครับเพื่อ
โอ้
อืม
จะเลี้ยวซ้ายไปสัตหีบตรงมาจะลอดใต้สะพานที่กำลังก่อสร้างมุ่งหน้าพัทยานะครับ
ครับ
จะเป็นรถที่ชนท้ายกันสองคันและอีกคันเนี่ยน่าจะชนแล้วก็เกี่ยงไปอยู่ตรงไปที่ขวามือนะครับ
อืมครับ
ตอนนี้ตอนนี้นะครับเอ่อรถที่ใหญ่เขายังไม่เยอะนะครับแล้วก็ยังไม่เลิกงานอีกสักพักเนี่ยตรงนี้จะติดเพราะว่าจะโดนบีบจะติดมากเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
ยังยังไม่มีกรรมการนะครับ
ครับเดี๋ยวยังไงรีบประสานงานให้เป็นทางหลวงหมายเลขสามสิบหกนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของสัตหีบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ก่อนถึงพัทยาเซอร์กิตนะ
ก่อนถึง พัทยาเซอร์กิต
พัทยาเซอร์กิต
โอ้
ใช่ครับ
อ่าได้ได้ได้ครับเดี๋ยวรีบประสานงานให้
ไปเลย
ครับไปแล้วสู้ๆครับ
ไทยแลนด์สู้ๆครับผมไทยแลนด์สู้ๆเออมันต้องอย่างนี้ครับ
นี่ นี่นะ
ครับผม
ขอบคุณครับคุณสินชัย
ขอบคุณค่ะ นะคะอ้าว
อ่าขอบคุณคุณสินชัยนะครับ
โอ้มีรายงาน
นี่ถ้าไม่มีคุณผู้ฟังโทรเข้ามาเล่นด้วยนี่ผมเหงาเลยนะ
นั่นน่ะสิ
เออไม่มีกำลังใจเลยนะต้องปลุกใจกันหน่อยไทยแลนด์สู้สู้
อืม เอ้นะ
เออมันต้องอย่างนี้
<laughs> เป็นได้ทุกอย่างเลย
เป็นได้ทุกอย่างนะครับอืม
นะ อ่ะ
ยกเว้นเป็นคนสติดีเป็นไม่ได้
ใช่นี่
หมดเวลาแล้ว
โอ้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีถามมาเดี๋ยวดิฉันเห็นแวบๆเนี่ย
อืม ถามตรงไหนมาครับ
ศรีนครินทร์จากศรีเทพา
ศรีนครินทร์
ไปตรงโรงพยาบาล
โอเค
สมิติเวชศรีนครินทร์เป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม
คุณสุชาดาถามมา
ได้สิครับถนนศรีนครินทร์นะครับช่วงเวลานี้ก็ดูมีเดี๋ยวผมดูให้ทั้งเส้นเลยแล้วกันศรีนครินทร์มาจากทางด้านของตัดเทพารักษ์นะครับหรือว่าศรีเทพาที่จะมุ่งหน้ามาแบริ่งนี่ยังชะลอตัวอยู่แต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ติดขัดหยุดนิ่งนะถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ดีขึ้นนะครับจนมาถึงตัดพัฒนาการเข้ามาทางด้านของกรุงเทพกรีฑาไปจนถึงลำสาลีเข้ามาจนถึงบางกะปิยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางครับส่วนฝั่งกลับกันช่วงเวลานี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็จะมาสะสมช่วงบริเวณแยกศิครินทร์แต่ว่าดูแล้วท้ายแถวยังสั้นครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแบริ่งก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องศรีนครินทร์ช่วงเวลานี้โดยรวมนะยังเคลื่อนตัวได้ทั้งไปทั้งกลับนะครับก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรสักเท่าไหร่ทั้งสองฝั่งเลยครับผม
อืมค่ะ
ครับ
นี่อัปเดตเมื่อกี้นี้คุณเชียร์ใช่ไหมทีมไทยเราได้เหรียญทองจากวินเซิร์ฟ
ใช่ใช่ เย้นี่ไงไทยแลนด์สู้สู้
เย้ นี่ไง อาร์ เอส เอ็กซ์ นะคะใครเชียร์อยู่นี่อีกหนึ่งเหรียญมาแล้วนะคะนี่
เออ ครับผม
สร้างความสุขให้กับคนที่ติดตามจริงๆเลยนะคะเชียร์นักกีฬาไทยเนี่ยตรงนี้นะคะอีกหนึ่งเหรียญทองมาแล้วนะคะ
ใช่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  ครับผมดีใจด้วย
นะล่าสุดเลย
นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆชนิดประเภททุกๆชนิดกีฬาเลย
อ่า
นะครับที่ลงทำการแข่งขันอ่าวันนี้ขอบคุณมากครับทุกการติดตามหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกับเสมาบุญนาคได้ใหม่ในช่วงหลัง
อ่า
สิบหกนาฬิกากับช่วงศูนย์ข่าวจราจรนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณเสมานะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับไทยแลนด์สู้สู้ เฮ้ย Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา